โอ้ไข่ครับนั่นน่ะไข่วะเต็มท้องเลยครับสูครับสูมีสูครับมีสูตัวนึงตัวนึงนี่ตัวนึงครับอ๋อครับสวัสดีนานาที่มาขายอยู่หากินทุกๆท่านนะครับผมมื้อนี้อยู่กับบ่าวเจแปนอีกเช่นเคยครับพานาออกหมายมาหาจับกั้งครับมันเป็นตัวยังไงกะเราติดตามเราชมครับจับน้ำทงน้าเนี่ยครับผมอยู่ในหูเนาะบ่รู้ว่าสิมีตัวบ่มีตัวเนาะครับเนาะเอานี่ครับนั่นน่ะนี่ครับฝนตกครับแล้วมันออกมาเนี่ยโอ้โหโหโหกล้ามใหญ่เท่าไหร่โอ้กุ้งเขาเอิ้นนี่ยังครับน่าจะกั้งมันบ่ครับนั่นน่ะเนี่ยกุ้งแดงครับกุ้งทั้งโคกครับ <laughs> แต่เขาเอิ้นนี่ยังดอกแต่ก็เห็นในคลิป YouTube นะครับไปเบิ่งเขาเขาจับมันก็อยู่น้ำหูครับนั่นน่ะนี่มีหูนี่ครับน่าจะแม่นหูมันนะครับนี่ที่เห็นตัวเดียวเอ้านี่อีกตัวนึงครับนี่ครับมีในน้ำนี่อีได้แล้วครับนั่นน่ะกุ้งแดงเอิ้นกั้งเอิ้นกั้งเนาะเอิ้น <laughs> เดี๋ยวมันจะแปลกประหลาดพวกครับมันคือกั้งครับนั่นน่ะหัวมันใหญ่เนื้อในตัวมันก็บ่ค่อยมี <laughs> ผมว่ามันกั้งกันแหละครับ
Okay.
สองสองแต้มแล้วครับไหนไหนมีตัวไหมโอ้ยฝุ่นตัวนึงครับนั่นน่ะอยู่ในซอกปูนซอกหินนะครับโอ้คือไว้แท้โอ้บ่ได้เอาฉมวกมาฉมวกอยู่ข้างรถครับเดี๋ยวจับทันมาเนาะเสร็จละเสร็จแล้วนั่นน่ะยานมันหนีบมือเลยแล้วเนี่ยอืมเข้าไปในหูแล้วครับโอ้คือไวแท้วะ นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งครับ โอ้สองตัว สองตัวครับนั่นน่ะ อยู่ข้างๆกันนี่สองตัว โอ้บักเอฟเลยตัวนี้ อืม เอฟเลยตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่กัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ สามตัวแล้วครับ เห็นลายตัวครับนั่นน่ะนี่ลืมเนี่ย แต่ผมจับไม่ได้ครับเดี๋ยวผมว่าผมกลับไปเอาฉมวกในรถครับ ผมเห็นฉมวกมาอยู่ แต่มาแล้วครับฉมวก <laughs> แต่ผมมีดามนะครับนั่นน่ะยังไปหาดามใส่ เพิ่งเฮ็ดมาครับ อยู่ในหูนะครับ เข้าไปอีกแล้ว โอ้ย คือไว้แท้ <laughs> เห็นอยู่นี่ครับว่างไหนนี่ ปึกลายหนึ่งเด้ หายไปใส่เบิดละ ฮึ โอ้ตัวบ่นี่นี่เห็นแต่กล้ามครับโอ้ยเข้าไปแล้ว โอ้ย หมดทันครับ เข้าไปในหูพุ่นนะ โอ้นี่นี่นั่นน่ะสองสามตัวครับ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวหนึ่งครับ อ๋อ เดี๋ยว อึ๊บ โอ้ย เทียงบ่ถือ จับเอาครับ <laughs> จับเอาดีกว่า เดี๋ยวตั้งผม ขออนุญาตตั้งกล้องกันครับ ไปใส่เราตัวใหญ่ อู้ ตัวใหญ่หาครับ โอ้นี่โอ้มันถืออยู่ครับนี่ ถืออยู่ครับนั่นน่ะ โอ้ สองตัวแล้วครับ โอ้ไปหาแนวใส่กัน พ่ออีกตัวหนึ่งแล้วครับนั่นน่ะ อืม ครับ โอ้ตัวน้อยครับตัวนี้ ต้องใส่ถุงมือครับย่านมันกัดผมบ่เคยมาจับเนาะ <laughs> บ่รู้มันสิหนีบบ่หนีบ เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวแล้วครับ เห็นหยาติงครับหยาติงหยาติง คือไว้แท้ คือจวดเถอะวะ โอ้ เห็นแล้วครับอืมกำลังที่เข่าหู นี่ได้แล้ว เดี๋ยวใส่ใส่ถังมัน โอ้ยตัวหนึ่งแล้วครับนั่นนะ โอ้นี่นี่นี่จุ๊บ ไว้แท้ไว้แท้ แม่งลงหูเลยครับ อุ้ยยังบุลงครับยังบุลง โอ้ มันกล้ามมันครับ อุ้ย อ๋อตัวนี้ตัวนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตัวนี้ใส่ถังครับโอ้ถังก็เปิดยากอะ โอ้ยมีแต่กล้าม <laughs> แต่กล้ามกับบ่มีตัว อืมได้หอนแมงกี่ซ้อนครับนั่นน่ะ โอ้ ของแสบด้วยนี่ <laughs> อู้ ตัวแดงจึงครึ่งเลยครับข้างนั้นน่ะ เห็นไหมเนาะ อืม นี่ครับ นี่ โอ้ยเบิ่งกล้ามดูพุ่นพุ่นโอ้ยนี่มือกูซะเนาะ โอ้ยโอ้ย เอ้าโอ้นั่นอีกตัวนึงครับเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งหนีเด้อ นี่ครับ นี่ครับนั่นน่ะนี่ครับ โอ้โอ้มันกัดกันอยู่บ่ เป็นเช่นนี้ เฮ้ยมันโค้งกันอยู่ครับ โอ้ โอ้ เออเอออย่าหนีมืออย่าหนีมือ อืม โค้งกันอยู่ครับสองตัว โอ้ ขัดขวางความสุขเขาเด้นี่ <laughs> ครับ โอ้ย ไก่แล้วแล้งแล้วครับ ไก่แล้วแล้งแล้ว มีบ่ โอ้อย่าติ้งยิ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 งครับ ฮึบ โอ้ย แม่นอีหลีเห็นบ่ นั่นน่ะ โอ้อยู่น้ำหมองเดียวกันเลย ขออีกแล้วครับอึ๊บ อืม โอ้นี่คือตู้ไข่ครับนั่นน่ะ ไข่วะเต็มท้องเลยครับ ผมสิบอกมันเนาะผมสิปล่อยมันไข่เนาะ
Okay.
โอ้ ตัวแม่ครับนี่กล้ามตัวนางครับตัวน้อยๆกล้ามน้อยๆนี่ ปล่อยมันเนาะ มันไข่ครับ มันไข่มันแพ้ครับ โอ้หูมันอีหลีครับนั่นน่ะนี่เห็นโตมันลงไปบางใดนี่ ป๊าด มีแต่หูมันพุ่นล่ะ คือหูปูเนี่ยครับคือหูปูบ้านเฮาเนี่ย โอ้ย หูมันเลิกครับ โอ้ยตัวนี้ทั้งโคกเลยครับนั่นน่ะ อืม อ่า สูครับสู มีสูครับมีสู
มึงอย่าเด้อมึงอย่าเด้อกูหนีบมึงเด้อมึงอย่าเด้อมาเด้อมึง
เอาหนีบ หนีบเล็กนี่ เออ <laughs> อ่ะ มีอีกไหม มีบ่มีหรอครับนั่นน่ะเดี๋ยว กลับไปหาเอาเนื้อใส่เขากัน ตัวนี้ดำปิดเลยครับนั่นน่ะตัวนี้ เห็นบ่ นั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว ดำปิดเลย ยังดอกครับผมย่านมันหนีบ <laughs> ผมบ่กล้าจับ กล้ามใหญ่บวดด้วยหนีบมาเนี่ยโอ้ เอา โอ้หนีบ หนีบคักหนีบแน่แท้ เห็นแวบๆคือไว้แท้ ไว้เท่าคนครับมันบ่ไว้เท่าคน โอ้หมานแท้มื้อนี้ <laughs> จักสิมีเนื้อให้กินบ่มีเนื้อให้กินนะครับนั่นนะ <laughs> เบิ่งอยู่นี่มีแต่หัวนะ <laughs> กลับไปนี่ก็ยังบ่ฮู้จักเมนูแล้วครับเดี๋ยวน้าๆท่านใดฮู้จัก วิธีเฮ็ดกินนะครับก็แนะนำเข้ามาได้เลยครับผม อย่าไปขังไว้ก่อนครับ เขาเอาไปเฮ็ดหยังกินน้อเนี่ย อยู่เนาะ เห็นอีกแล้วครับตัวนึง นี่ หลีน้ำหยาครับเดี๋ยวบ่ดีบ่เห็นมันครับ ต้องเบิ่งดีๆครับ ตัวนี้คูพร้อมครับ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
โอ้โห กล้ามมันนะ นะครับนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 กล้ามใหญ่เลยครับ กล้ามเดียวพร้อม กล้ามเดียวใหญ่เลย โอ้แนวใส่ก็อยู่ไกล เดี๋ยวแนวใส่นะครับ นี่ฝนก็ตกแล้วครับนั่นน่ะเดี๋ยวเขาก็ กลับบ้านดีกว่าครับ ครับนั่นน่ะเขาก็มาเบิ่งผลงานครับมื้อ ออกมาจับข้าวเดียวนะครับ ก็ได้พ่อไป ผมคิดว่าจะเอาไปทอดลองเบิ่งนะครับนั่นน่ะ น่าจะโอเคเนาะ ทอดลองเบิ่งครับ ทอดคือตั๊กแตนเนี่ยครับ โอเค สำหรับทริปนี้ก็ หาอยู่หากินเพราะซ้ำนี่แหละครับนั่นน่ะเพราะ แล้วเว้นแล้วง่ายครับ ก็ฝากนั่นน่ะ ตามรับชมคลิปต่อไปนะไอของบ่าวเจแปนนะครับ มื้อนี้ก็ขอลาหน้าๆเพียงเท่านี้นะครับเนาะฝนก็ตก โอเคครับ สวัสดีครับ